โครงการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันดำเนินการภายใต้แผนพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยหลักธรรมาภิบาล มีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการดำเนินงาน โดยการจัดทำโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายคือ การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการของรัฐให้หมดสิ้นไป ขจัดปัญหาและอุปสรรคที่เกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐอย่างตรงจุดทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เต็มที่ และมีความเสมอภาคทัดเทียมกัน จากการดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับการอำนวยความยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีความรวดเร็วและเป็นธรรม เสริมสร้างความเชื่อมั่นและอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชน อันเป็นการสานสัมพันธภาพไมตรีที่ดี ระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนนำมาสู่ความร่วมมือร่วมใจกัน ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งผลการดำเนินโครงการมีเป้าหมายที่สำคัญคือ ระดับคะแนนดัชนีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ITA ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ในอันดับที่ดีขึ้น โดยแบ่งตัวชี้วัดได้ดังนี้ 1. เครือข่ายที่เข้ารับการอบรมภาครัฐ ภาคเอกชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีจำนวนไม่น้อยกว่า30% 2. หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ITA มีจำนวนไม่น้อยกว่า80% 3. จำนวนข้อร้องเรียนเจ้าหน้าที่ภาครัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถูกชี้ข้อมูลเรื่องวินัยทุจริตลดลง ความสุจริตโปร่งใสในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ จะเป็นเกราะกันภัยจากกลุ่มผู้มีอิทธิพล ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อให้เกิดสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับ